ถ้าวันนี้ทุกคนรู้สึกไม่มีกำลังใจ โอ้อยากมาส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วอยากจะให้ทุกคนหันกลับไปดูรอบตัวเรานั่นแหละค่ะ คนที่อยู่ใกล้เรานั่นแหละ คือคนที่สร้างพลังบวกและความสุขให้เราได้มากที่สุด
โชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ในโลกกลมกลมใบนี้ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันยังมีเรี่ยวแรงได้พบได้ออกเดินทาง บอกกับตัวเองทุกครั้งเมื่อยามที่เสียใจท้อแท้ไม่เป็นดังหวัง ว่าไม่เป็นไรชีวิตก็ยังมีอีกวัน พรุ่งนี้เริ่มกันใหม่
จริงๆแล้วอ่ะทุกวันทุกเวลาคือโชคที่ดีที่สุดของเรานะคะ การที่เรามีคนข้างๆอยู่ใกล้ๆเรา มองคนข้างๆและเติมรอยยิ้มเสียงหัวเราะสร้างความสุขไปด้วยกันนะคะทุกคน คุณคือคนที่โชคดีที่สุด